นี้นะครับผมจะมาฝึกการเป็นนินจานะครับใน map ที่มีชื่อว่า Training Ninja Obby นั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวผมจะมาฝึกวิชาเป็นนินจากับอาจารย์หนวดขาวคนนี้นะครับไปเดี๋ยวเราวิ่งเข้าไปเลยดีกว่า อาจารย์ครับสวัสดีอาจารย์ เฮ้แกเป็นเด็กใหม่ใช่ไหมใช่ครับเด็กใหม่ครับ โอ้ย ถ้าเจ้าอยากไปประลองวิชานินจากับฉันแล้วก็เชิญเดินเข้าไปทางนี้เลยฮะได้ครับ เดินเข้าไปใช่ไหมครับ แมปฝึกโอเคปะตรงนี้เป็นบ่อน้ำเหรอ โอเค easy easy อย่างนี้เล่นได้ไม่มีไม่มีเบื่อ ง่ายๆไม่ยาก ไม่ยากไม่ยากอือฮึเทคนิคอ่าเอเทคนิคอันนี้ก็คือกระโดดมาทีละอันไม่ยากครับ แล้วก็มีคางคกหรือกบเนี่ย อยู่ตรงนี้เป็นรูปหินแกะสลักด้วยนะเนี่ย สวยดี สวัสดีอาจารย์อาจารย์วับได้เหรอ ใช่ฉันมีวิชาวับได้นะแกเดินออกมาไกลๆจากประตูหน่อย ไม่งั้นเออประตูมันจะเปิดปิดอยู่งั้นมันเป็นประตูอัตโนมัติ อ๋อโอเคครับได้ครับ อ่านี่เป็นลาวาเหรอครับ อือฮึกระโดดไป อืมโอเค อ่าอันนี้ก้อนหิน อ่ากระโดดเกือบตาย ไปอันนี้ก้อนไม้ ก้อนไม้ เดินตามไม้ไป อ่าเหยียบเหยียบผีนอกครับโอเค เดี๋ยวนะ อันนี้คือเล่นยังไงเนี่ย คือยังไงฮะ คือยังไง กระโดดข้ามอ่ะอืมโอเค อ่ะอือฮึโอเค เอ๊ะ ผมรู้สึกว่ามันสามารถเดินออกไปได้นะ เนี่ย โอ้ ไม่ตายด้วย หรือว่ามันบั๊กไม่ตายเหรอ เฮ้ย ถามจริงเอ้ย ไม่ตาย เฮ้ย คุณผู้ชมเดินเหยียบตรงนี้ได้นะ เอ่อ ไอ้ที่หนามๆเหยียบไม่ได้โอ้โหยี่ก็ง่ายเลยดิ ก็เดินผ่านพระโอเค ไปต่อ ตรงนี้คือ Master Balance ตรงนี้เราต้องใช้วิชานินจาแห่งการ balance นะครับ ตรงนี้เป็น เอ่อ ก้อนกลมๆ ให้เราเดินไปเรื่อยๆ ข้างล่างก็จะมีลาวาอยู่ อือฮึอืม โอเค เออโอ้โอเค เป็นนินจาเราต้องเดินได้ แค่นี้ แค่นี้เอง แค่นี้เอง นินจาต้องเดินได้ เป็นนินจาเดินอย่างนี้ไม่ได้ก็ตกลงตึกลงมาตายสิ นินจามันต้องเกาะตึกได้ แล้วก็ต้องเดินที่แคบๆนี้ได้ ถูกไหมอาจารย์ ใช่ อืม อาจารย์ เดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์เราด้วยนะ ได้เดี๋ยวกดให้ โอ้ขอบคุณมากอาจารย์ อุ้ยโอ้ยไม่อาจารย์อ๋อแพ้เลย อ่าคุณผู้ชม แพ้แล้ว เอ๊ะ reset โอเค มา โอเค กลับมาแล้วนะคะ เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ bug นะฮะ เราต้อง reset ตัวเองนะฮะ มา ปะตรงนี้เป็นหอกมา กระโดดเหยียบตรงไหนดี เอาตรงหัวหัวตุ๊กตาแล้วกัน เดี๋ยวเราเหยียบไม้ก่อนแล้วค่อยหัวตุ๊กตา โอเค หัวตุ๊กตามา หัวตุ๊กตา เออ เออ easy กว่าเยอะ เนี่ยโอเค
เนี่ยโอเค เทคนิคอันนี้ก็คือเหยียบหัวกระโดดตุ๊กตานะครับ ส่วนเทคนิคด่านตรงนู้น ก็คือเทคนิคก็คือเดินไปเรื่อยๆ ช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบ
อันนี้อะไรเนี่ยอ่ะฮะ โอเคฮึบอือโอ้ไม่อืออือตกตาย <sighs> มา เอ่อ ตรงนี้ไป เงียบ เอ่อ หมุน หมุนให้ตรง โอเค หมุนให้ตรง วุบอือโอเค รอรอรอเฮ้ยโอ้โหเกือบโอ้โหเกือบแล้ว เมื่อกี้เกือบตกแล้ว เกือบตกแล้วใช่ไหมระดับเมื่อกี้ มานี้อะไร อันนี้สะพานขาด ง่ายมากอาจารย์ ผมเล่นได้สบายมาก โอเค ข้ามอาจารย์ ข้ามอันนี้ไปใช่ไหม
อึ๊บโอเคอันนี้สบายมาก อันนี้ก็เหมือน obby กระโดดทั่วไป ไม่ได้มีความยากอะไรต่างจากเพื่อน โอเค โอเค
โอเคฮันนี่โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้อะไรนะลูกน้ำโอ้โห โอ้โหไหลมาเรื่อยๆเลย สองทางด้วยใช่ไหมนะแต่จะโอ้โหโอเคสองทางจริง เดี๋ยวเราปิดนี้กันสองทางจริงคุณผู้ชมมา ชึบชึบหลบเข้าไปข้างในเอ้ยหลบได้หลบได้ผมเห็นแล้วว่าอันนี้มันจะมาชนก้อนหินแล้วมันจะฉีกออกงี้เพราะฉะนั้นเราแค่ระวังตรงนี้แค่นี้เองนี่นี่เดินซิกแซกไปอย่างนี้โอเค อันนี้ก็ไม่มีทริคอะไรมากนะแค่พยายามโดนอย่าโดนตัวนี้และแค่นั้นเอง มาตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ อืม ต้องเดินข้ามนี้แน่เลยแต่ว่าแบบนี้นะครับของ Platinum Fall นะครับผมขอบอกไว้เลยว่ามันมีทริคนะครับอันนี้ผมเคยเจอมาแล้วกับตัวเองจากด่านอื่นของ Platinum Fall เนี่ยแหละก็คือกระโดดขึ้น
ราวบันไดนะฮะแล้วก็เดินทางนี้ง่ายกว่าง่ายกว่าเยอะนะฮะนี่ดูดิมันมันเดินข้ามได้เลยมันง่ายกว่าเยอะมากเนี่ยดูดิคุณผู้ชมมันมันง่ายมากคือคุณแค่เดินขึ้นราวบันไดแล้วก็กระโดดข้ามแทนที่จะคุณจะไปข้ามไอ้ไม้ไม้ตรงนี้เพราะว่าตรงไม้ไม้อะเวลาเรากระโดดแล้วเราโดนมันยากนะครับมันคือมันไกลอะผมคิดว่ามันไกลมากเลยเห็นไหมเรากระโดดข้าม
แค่ตรงเนี้ย easy มาก เป็นเทคนิคนะคะเป็นเทคนิคอย่าเรียกว่าเราโกงเลยเพราะว่ามันเทคนิคเฉยๆ สวัสดีอาจารย์ป่าอันนี้หยินหยางใช่ไหมหยินหยางจริงด้วยหยินหยาง Dragon Temple มา หยินหยางอือโอเคหยินหยางโอเคหยินหยางข้ามหยินหยางไป หินหยินหยางกระโดดไปอือโอเค หินหยินหยางโอเคเกาะใบไม้ไปตรงนี้มีอะไรเนี่ยบัวใช่ไหม เป็นไอ้ที่กบมันชอบยืนผมไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะผมไม่แน่ใจ ถ้าผิดขออภัยด้วยแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวใบบัว ที่เวลากบมันยืนแล้วกบมันมันจะชอบยืนในการ์ตูนอะ โอเคอันนี้เหมือนกับเป็นว่าเราต้องกระโดดไปตามโอ้โห ท่าจะยากแล้วนะเนี่ยโอเคไป ยุบ อือหือโอเค อือหือโอเค เฮ้ยอันสุดท้าย อือหือโอเค กระโดดกระโดดกระโดดไป ตรงนี้มีอะไร โอ้ยเงินทองเพียบเลย ผมว่ามันมีอะไรแบบไม่ชอบมาพากลตรงไอ้หยินหยางตรงนั้น
เฮ้ยผมไม่แน่ใจละมันดูมีอะไรแปลกๆตรงหยินหยางผมยังไม่ไปเหยียบก่อนผมขอเดิน survey รอบๆกันถ้ามันไม่มีอะไรจริงๆค่อยเหยียบหยินหยางนะ อาจารย์มันไม่มีอะไรแล้วอะแล้วเราเหยียบหยินหยางไว้แล้วกันนะผมไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้น
ไอ้ด้านบนมันจะหล่นลงมาหรือเปล่า หรือว่ามันจะดึงเราไปข้างบนหรือว่าอะไร มาดูกัน มาดูกัน เกิดอะไรขึ้น โอ้โอ้โห พื้นแตกออก ตกใจหมดเลย นึกว่าเราจะตาย โอเค โอเค อันนี้ทรายดูดใช่ไหม น่าจะทรายดูดนะ แล้วก็มีกะโหลก อยู่ตรงนี้ เขาน่าจะทำให้มันยากขึ้นหน่อย สนุกขึ้นหน่อยแบบ มันสามารถเลื่อนได้อะนะ มันจะได้สนุกขึ้น ผมคิดว่า อึ๊บ โอเค กะโหลกเหยียบ
กระโหลกไปเรื่อยๆเหยียบกระโหลกไปเรื่อยๆทีละขั้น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 ไปทีละขั้นโอเคกระโดดข้ามไปเออเหยียบ checkpoint กัน checkpoint ดิ เฮ้ยมันไม่ยอม check checkpoint ให้ด้วยงั้นเราช่างมันเราไปอยู่ตรงนี้เลยนี่ก้อนหินใช่ไหมอันนี้ง่ายอ่าอันนี้ผมรู้แล้วมันตั้งใจหลอกเราให้เราเหยียบตรงที่มันตัดๆข้างหน้าตรงนั้นเราต้องกระโดดเฉียงครับอย่างนี้เดี๋ยวผมสอนนะแบบนี้ กระโดดเฉียงไปให้มัน จะสอนคนดูซะหน่อยดูแล้วโง่ไปเลยเนี่ย แล้วมันจะย้อนอ๋อย้อนกลับไปตรงนี้โอเคแสดงว่าเราเหยียบ checkpoint แล้วอย่างนี้นะอันนี้ชิวๆนะผมคิดว่าคุณผู้ชมน่าจะเล่นกันได้ให้เราไปตรงเนี้ยตรงปลายๆตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยแถวๆเนี้ย เดี๋ยวผมเล่นดีๆแล้วกันผมไม่สอนแล้ว โอ้ยจะสอนซะหน่อยกลายเป็นดูโง่ไปเลยจะสอนดีๆซะหน่อยให้ดูฉลาดฉลาด ฮึบอย่างนี้เอออย่างนี้อันนี้ก็ชิวๆไม่ยากมาก น่าจะยากแค่ตรงเดียวก็คือตรงนั้นนั่นแหละ
อันนี้ อุ้ย อืม โดนวาร์ปไปตอนเด็ก โดนวาร์ปไปตอน อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย แสงนี้มันออกมาแล้วมันฉายใส่คุณอาจารย์แล้วมันตัวโปร่งอะแล้วมันสวยดีอะ เฮ้ย เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปกับอาจารย์หน่อยเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะ ผมขอถ่ายรูปกับอาจารย์แป๊บหนึ่ง อาจารย์ยิ้มหน่อย แชะ แชะ โอเค ไป ไปกันต่อ ชึบ
ชึบชึบอ่าตรงนี้ อืมกระโดดใส่เลโก้ใช่ไหมอันนี้คือ brick เลโก้ brick เลโก้เหยียบ brick เลโก้ไปโอ้โอเคห้ามเหยียบพื้นโอเคอันนี้คือห้ามเหยียบพื้นขอบคุณมากอาจารย์เดี๋ยวผมเหยียบ brick เลโก้ด้วยวิธีนินจาเอออันนี้อะไรเนี่ยเขียนว่า toy box กล่องของเล่นโอ้โหถ้าเป็นเราแล้วเราเหยียบนี่เราเจ็บนะเพราะว่าเลโก้อะเวลาเหยียบแล้วมันจะเจ็บไงคุณผู้ชมเคยเหยียบเหยียบเหยียบแน่นอนผมคิดว่าทุกคนเวลาโตมากับเลโก้มันก็ต้องเหยียบกันบ้างนะผมก็เคยเหยียบแล้วก็เจ็บมากสุดๆเจ็บสุดๆไปเลย แต่หลังๆเขาเริ่มออกออกแบบดีไซน์มาให้มันไม่ค่อยเจ็บแล้วนี่ผมเห็นบางอันมันก็ใหญ่ขึ้นหรือบางอันมันก็เล็กจนเหยียบไม่เจ็บแต่ว่ามันก็ยังเจ็บแบบนิดหน่อยนะอันนี้จิ๊กซอว์จิ๊กซอว์เรืองแสงหรือว่าจิ๊กซอว์มันเรืองแสงหรือว่ามันโดนแสงแล้วมันโปร่งใส ฮึบโอเค ไปไปทีละอันโอ้โหโอเคไป อันนี้นะอาจจะใส่เพลงเข้าไปนะเพราะว่าจะได้เวลาฉากผมเงียบๆอะแล้วมันจะจะได้ไม่ไม่ไม่รำคาญหูคุณผู้ชมนัก เฮ้ไปอุ๊ยต้องบอกก่อนนะคะว่าคลิปนี้ผมจะ บ่งเป็นสอง part ด้วยกันนะครับมาเดี๋ยวเรามาต่อกันไป อึ๊บนะฮะฮึบเอ้ยชุบอือฮึอะชับเอฟอืมครับอือฮึนะฮะอันนี้มืดหน่อยมองไม่ค่อยเห็นแต่ว่าไม่ต้องมองเห็นเพราะสายตานินจาของเรานั่นเองนะฮะพาเรามาซวยล้มตรงนี้อีกแล้วมาไอ้ด่านนินจานี่หลายรอบแล้ว โอเคต่อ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 ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าอย่ารนอย่ารนเพราะว่าถ้าเรารนมันจะไอ้นี่มันจะเกิดเหตุไม่คาดฝันตลอด เวลาเรารนนะนะ แสดงว่าผมรนมันก็เลยเป็นอย่างนี้มา มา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 งั้นเราใจเย็นๆไปทีละขั้นเดี๋ยวผมจะใส่เพลงใจเย็นเข้าไปแล้วกันนะ ต้องเราต้องเพลงหัวร้อนมาเลยเพลงหัวร้อนมามาผมจะใส่เพลงใจเย็นแล้วผมตัวเองผมเองก็จะใจเย็นด้วยมาเริ่มกัน โอเคไปทีละขั้นเดินช้าๆแบบใจเย็นกระโดดไปทีละขั้นชิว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 ไม่รีบมากตายก็ไม่เป็นไรใจเย็นเข้าไว้แค่นั้นเองกระโดดขึ้นไปตรงนี้ตรงนู้นมีอะไรกระโดดข้ามไปตรงนี้กระโดดลงไปเห็นไหมเทคนิคใจเย็นมันใช้ได้นะครับ โอเคอันนี้ใจเย็นเหมือนเดิม โอเค ห้ามเหยียบกับดักหนู ชึบอือเป็นโอ้โหโดนหนีบต่อหน้าต่อตาอืออ๋อปีนได้ตรงนี้ปีนได้ปีนได้ก็สบายดิปีนออกตรงนี้ได้ อ่าปีนอุ๊บเฉียดเฉียดฉิวโอเคอันนี้โอเคอันนี้ไม่ยากมากอันนี้เหยียบชีส เหยียบชีสเหยียบชีสไปเหยียบชีสไปทีละก้อนชีสของหนูชีสของหนูนั่นหนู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 ก็คือหนูนะ อันนี้หมากรุกอ่าอ่าฮะอ่ามันที่เดินตามทางใช่ไหมโอเคปะ โอเคลุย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 ตรงนี้อ่า โอเคไปทางนี้โอเคโอเคอู้อู้เฉียดฉิวมากไปทางนี้อ่ะโอ้โหโอ้โหโอเคโอเคโอเคอันนี้ยากเหมือนกันอันนี้อะไร ซี โฟร์ เหรอเฮ้ยผมอยากลองเหยียบอะลองเหยียบได้ไหมลองเหยียบนะสามสองหนึ่งโอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยวนะแพทตินัมพอแพทตินัมพอคุณคุณทำอะไรอะเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมขอลองอีกทีดิเดี๋ยวนะมันมันมันระเบิดใช่ไหมเมื่อกี้ อันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นของเล่นไอ้นี่นะตัวอาร์มี่เมนปะน่าจะใช่กรีนอาร์มี่จำชื่อไม่ได้ละของเล่นใน Toy Story ก็มีนะฮะตัวเขียวๆอะที่มันเป็นทหารแล้วที่โดนแม่แอนดี้เหยียบในเรื่องแปะเดี๋ยวแปะวิดีโอให้ไอ้ฉากนั้นนะนะโอเคนี่ไม่ยากมากนะฮะถ้าเราไม่ไปเล่นเหยียบ ซี โฟร์ เองเราก็ผ่านไปได้ชิวๆนะฮะอันนี้คือยังไงอะฮะ เอออันนี้เดินทะลุเข้ามาได้เหยียบรถถังแล้วขับรถถังออกไปเลยเงี้ยเหรอหรือว่าอะไรผมว่ากระโดดอ๋อปีนโอเคปีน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  เราก็งงอยู่ตั้งนานโอ้โหกะลงไปแล้วต้องกะจังหวะให้ถูกต้องเลยนะคือกะจังหวะผิดนิดเดียวก็คือฟรืดฟรืดฟรืดแหละอืม โอ้โห อ๋อมันมีก้อนตรงนู้นให้เหยียบก่อนเรายังไม่ควรมาตรงนี้เอ๊ะผมชอบตอนปีนนะผมชอบอะไรมันปีนปีนอะ คือมันมันไม่เหนื่อยเราด้วยอืมโอเคคือผมตอนเด็กๆผมก็ชอบนะชอบปีนในพวกเชือกแบบเนี้ยสนุกดีถึงแม้ว่าตอนเด็กกว่านั้นมันจะกลัวเถอะแต่ว่าตอนนี้คือไม่กลัวแล้วมันรู้สึกสนุกไปแล้วอะที่หมู่บ้านผมก็เพิ่งเปลี่ยนเครื่องเล่นใหม่นะครับมันก็เลยมีเครื่องเล่นอะไรใหม่ๆจริงๆมากขึ้นอย่างเช่นไอ้ตัวเชือกเชือกนี้เขาก็ทำให้มันเป็นเหล็กแล้วมันดูมั่นคงกว่าเชือกนะเพราะว่ามันเคยเชือกขาดด้วยถ้าจำไม่ผิดที่หมู่บ้านผมนะ มา โอเค ไปทางนี้อือโอเค อ่ะอือปิมปิมเท้าปิมปิมเท้าปิมปิมเท้าปิมปิมอันนี้ไปไหนดีอ้าวโอ้โหใกล้สุดกันเนี้ยโอเคเท้าจุ่มลงไปแล้วมันเสียวอ่ะเสียวตายจริงๆเราอย่าลักไก่ไปตรงนู้นเลยนะเราต้องมาทางนี้กัน คือผมเป็นคนไม่ได้รักไก่อยู่แล้วนะฮะผมแค่รักแมว มันไม่ได้รักไก่อย่างนั้นมันรอลิงไม่ใช่รอเรือนะฮะ จะรอเรือไปทำไมเนาะรอเรือไปนั่งรถดีกว่านะรอแท็กซี่ดีกว่าตึงโป๊ะอ่ะใส่ใส่ใส่เอฟเฟกต์ให้เองเลยขี้เกียจใส่เอฟเฟกต์ละเหนื่อยคนตัดต่อเขาด้วยนะคนตัดต่อผมก็เขาก็เขาก็เหนื่อยมาหลายครั้งแหละไม่ว่าจะเป็นไอ้คลิปบางคลิปอะผมบอกอุ๊ย ผมบอกให้เขาใส่เอฟเฟกต์ให้อะบางทีเขาก็ไม่ใส่ให้เพราะเขาเหนื่อยนะเอฟเฟกต์เราคนใส่เอฟเฟกต์เราตอนนี้เรามีทีมงานสามคนแล้วนะก็คือคนตัดต่อก็คือผมคนพิธีกรนะเรียกว่าพิธีกรแล้วกันเจ้าของช่องก็คือ ซี อี โอ ด้วยนะเป็นสามอย่างเลยแล้วก็อีกคนนึงก็คือตากล้องนั่นเองนะครับก็มีสามคนแล้วนะ ทีมงานเรานะทีมงานเราก็ไม่ได้ค่าจ้างเช่นเดียวกันนะฮะเพราะว่าทีมงานเราทำด้วยใจนะฮะไม่ได้ทำด้วยเอ๊ะทีมงานเราไม่ได้ทำด้วยใจนะทีมเราทีมงานเราทำด้วยมือกับสมองนะฮะเพราะว่าถ้าเราไม่มีมือกับสมองหัวใจมันจะเขียนอะไรได้ถูกไหมแหมวันนี้มุกมารัวจริงอืมผมก็คิดว่าสาม part แล้วเนี่ยน่าจะสาม อ๋อมันต้องเหยียบตรงนั้นก่อนแล้วค่อยปีนโหไม่บอกเราเอ้เราก็ว่านะ ติดอยู่ด่านนี้นานเลยอาจจะ คนตัดต่อห้ามตรงนี้ด้วยนะโดนระเบิดเพื่อนอีกเออเอาเข้าไป ไปไปไปรีบปีนรีบปีนรีบปีนเพื่อนเหยียบระเบิดแล้วมันเอฟเฟกต์มาถึงเราด้วย ฮึบอือฮึ อือฮึท้าปิน แต่เป็นบางช็อตแล้วมันก็เจ๋งดีนะฮะเพราะว่าตอนนี้ทีมงานเราเขามีแอปตัดต่อใหม่ฮะมีมาแนะนำนั่นก็คือเอ่อ InShot นั่นเองนะฮะ InShot นะไม่ใช่อินชอนนั่นมันสนามบินที่ประเทศเกาหลีนะฮะ มาตรงนี้อือฮึเอ้ยก่อนหน้านี้เราก็มาตรงนี้แล้วเราก็กระโดดไปตรงนั้นก็จบเลยดิเออแล้วทำไมเราต้องไปกระโดดอ้อมด้วยเออโง่จริงๆอันนี้อะไรเนี่ย นี่คืออะไรเดี๋ยวนะเดินทางนี้เอ่อปราสาทเลโก้อีกแล้วเหรอเลโก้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 อีกแล้วอ่าฮะ
อ่ะโอ้โหโดนวับ เฮ้ยโอ้โหตกใจกลับมาที่โอ้โหโอเคอันนี้วิ่งรวดวิ่งรวดวิ่งรวด เจ็บ รู้สึกเจ็บแทนเขาไปรู้สึกเจ็บแทนเขาแต่เขาไม่ได้เจ็บให้เราเห็น โอเค โอ้โห ดาวกระจายดาวกระอือหือ อือหือ โอ้
ลาวาพุ่งขึ้นหน้าเลยอือหือ เพื่อนระวังนะเพื่อนเพื่อนระวังเฮ้ยอ๋อวิ่งรวดเดียวเลยปะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะรอมันไปฝั่งนู้นอุ๊ย อันนี้มันต้องดวงแล้วแหละงั้นเดี๋ยวผม fast pass ให้ fast pass มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเครอดไปแล้วโอเค fast pass ไม่ต้องใช้แล้ว เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะฮะตรงนี้ เออผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเอ่อสำนักอะไรสักอย่างนะผมไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้เป็นเหมือนแบบ มันที่ตั้งอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
เฮ้ยจบแล้วเหรอเฮ้ยถามจริงจบแล้วจบแล้วเหรอเฮ้ยจบแล้วเฮ้ยคุณผู้ชมจบแล้ว